ไปยืนดูอะไรไปนี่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 ปลาดุกวะปลาคอ
ช้อนมาช้อน คอ
เออ พอมีตัวใหญ่อยู่เออโอเค
นี่แหละครับ
โอ้ ไปวิทน้ำ จับปลา แต่ไม่ใช่บ่อนี้นะครับนี่ ไปบ่อเล็กๆบ่อที่เคยสูบทุกปี อันนี้ระหว่างเดินทางเครื่องไปตั้ง บ่อนี้ไม่ ได้สูบหลายปีแล้วครับนี่สิบปีแล้วมั้ง ก็สูบไม่ไหว ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ นี่ เถียงนาน้อย ขอบบ่อ บัวแดงก็มี กลับมาทำไมอีก ลืมอะไร ออกไปนู่นแหละจะวางไว้ทำไม นี่บ่อที่เราจะวิทย์ก็บ่อเล็ก ข้างล่างนี่ครับ ไปนะครับเซียนม่อนถือถังไว้แล้ว เดี๋ยวเตรียมตั้งเครื่อง ปลาก็คงตัวไม่ใหญ่ครับเพราะฝนมาช้า แต่ก็ต้องวิทย์เดี๋ยวมันจะ เราไม่วิทย์คนอื่นก็จะมา จับเอาอยู่ดี นี่ครับบ่อน้อยๆนี่ครับนี่ วิทย์เดี๋ยวแทงปลาไหลเผื่อมีปลาไหล เราตั้งเครื่องกันครับนี่ นี่ ไม่ได้ปลาก็นี่แหละครับงัว เอางัวไปย่าง
เป็นปลาไหลที่ออกมาพุ่น
นะเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวตั้งเครื่องครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวมัดสายมัด หัวกะโหลกเดี๋ยวจุ่มน้ำ ตั้งเครื่องครับพี่น้องครับนี่
มันอยู่พี่ต้องรถพี่ รถพ่วงเสีย
อะไรกันเนี่ย มันลึกไหม
หนูเลยนี่ ออกหนูเลยวะ มีหูหนูเลยหูหนู
เอาไว้นี่เด้อ
ค่อยๆเดี๋ยวมันขึ้นมาเร็วเดี๋ยวมันบับ ค่อยกระดึบไปเรื่อยๆ
อันนี้
เออ เร็วฝาปิด เออ
เอาเครื่องเดินแล้วครับพี่น้องทีนี้เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวได้จับปลา งัวก็มาดูงัวสงสัย
น้ำทีเดียว
ไปยืนดูอะไรไป เออจะมารอจับปลาเหรอ ถ้าได้เยอะเราจะแบ่งให้ ครับนี่เดี๋ยวเริ่มจับแล้ว เซียนม่อนจับคนเดียวเดินเบาๆนะว่าเหยียบปลาดุกหรอก
ปลาดุกมึงปวดเลยนะเต้น
ระวังมันจะเหยียบปลาดุก มันจะได้ไปโรงพยาบาลเลยนะ เออเสียนมอนจับลงปลาดุกน้อย
เนี่ย
ปลาดุกน้อยยิ่งปวดด้วยนะ ไปใส่ถังมันเติ้ลเอาถัง ให้เขาใส่ปลา
มึงเห็นเสียงเกิดมันเข่าห้อยมันหรอกว่าเนี่ย
เออ
โอ้ระวังขาดนะ
พอได้ ต้มสักหม้อ น้ำหน่อยเดียวสูบแป๊บเดียวหมด พอไปแทงปลาไหลเซียนปลาไหลมัวมาเลยนี่ ระวังนะ
เอาเลยนะ
นู่นเห็นไหมน่ะเห็นไหมเห็นไหมน่ะวู้วู้วู้ นั่น
โอ้โห
โอ้เซียนมอนได้แล้ว
อุ้ย
เดินระวังระวัง
พ่อยังเดินดูยังไม่หมดเลยเด้อ
บ่อสร้างเล็กๆก็ให้เด็กจับ ปลาเล็กบ่อเล็ก ปลาเล็ก อู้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 โอ้ยังพอมีตัวใหญ่มั่งเอา เติ้นจับ นี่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 ปลาดุกวะปลาคอ
ช้อนมาช้อน คอ
เออ พอมีตัวใหญ่อยู่เออโอเค
นี่จุดซ้ำนี่แหละครับ
<laughs>
นี่จุดกับที่ซ้ำนี่แหละ
ฝนมันมา
พ่อไปจับในรูนั้น
ซา
เดี๋ยว
นี่นี่นี่พ่อ
ก็จับที่เดิมปลาคอที่เดิม
ดูเซียนม่อนดิได้ไม่ได้ อืม
จับเลย
อะไร
คอ เสียงในผลบบบ
พี่มันจะไปดู
จับได้ยัง นั่นน่ะ เออ
ปลาอะไร
ปลาดุก นู่น
ต้องนั่งไปหมด
อืมจกเอา
นี่ขันจับก็ได้ก็ออกอยู่
อืม เออ จกอีก เออ
เบิ่งเนี่ย
เออ ตัวแข้งปลาไหลบ่ตามมาเลย เออเออโอ้ตัวใหญ่ว่ะ
ไป
เออเต้นโชว์ผลงานมาตัวใหญ่ปลาช่อน
หมดแล้ว
เนี่ย
แม่หมอ
งั้น
ไดมอนด์แล้วนี่
โอ้มึงเนี่ย ว่าน่ะ น่ะหูน่ะก็ได้จบพุ่นน่ะ
มึง
อืมเห็นบอบอกแล้วตัว
จบก็ได้โกดมันอยู่ในโกดเลยนะ นี่จับออกมาเดี๋ยวโชว์กล้องนะ
ปลาอะไร
เป็นจบรู้แต่แนวอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนคน กำคอมาเลยนะ
จากน้องมาเลย
อ๋อ ได้ไม่ได้
หอดว่า
บ่หอน
หอดหอด
อะไรพิมพ์
อืมบ่ได้คือเก่า ยังยังยกโชว์โอ้โหโอ้ยหลุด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  ดูดูดูโอ้โห โอ้โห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 โอ้
ปลาดุกมันยังแห้ง
จับคอ ไม่ได้ เออนั่นน่ะสิ
โอ้
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่แน่โอ้ ไอ้ถังดำ
วิธีการจับ
เออ เออแน่หลุดอีกแก เออ นึกว่าจะไม่ได้
เออ ต้องชนะ
เออมาอีกตัวหนึ่ง อ้าวตัวตัวที่สองตามมา นี่นี่นี่
ยางยางแห้งปลาดุกอ่ะ เดี๋ยวไปเช็คน้ำเกลือเถอะ
เออ จกอีก
หัวสักกี่ก็ได้อยู่สักเกี่ยว คนตัวนึงเป็นก็คน
มุนอ่ะมุมนู่นนู่นนู่น นั่นนะมุมนั่นแหละ นั่นน่ะงูงายงายอยู่น่ะนั่นเห็นป่ะ เราไม่เห็นไหม เออนั่นเนี่ย
เลยเลย
ข้างหลังข้างหลังนั่นแหละเออเท่านั้นแหละ อันดี อืมนั่นก็สู้ตาย ไม่ได้มันเออได้หน่อยสู้ตั้งนาน เออ
หมดละ
นี่หักความเลยวะ โอ้ โหดเทวะ เห็นไหม
แล้วมึงบอกมาเจอกัน
อือนู่น
ดูนะ
ปลาคอตัวนั้น
แล้วมึงบอกมาเดียว
นั่นน่ะ
เฉียนไม่ถึงแล้ว สองตัวแล้วมัน
อืม ก็มาวนอยู่แถวนี้แหละแล้วแบ่งให้ปลาน่ะไป
ไม่หมดหรอก ยังไม่หมดหรอก
เอานี่ครับผลงานของเราวันนี้น่าจะ พอก่อน นู่นยังเหลืออยู่วิ่งอยู่นู่นน่ะ
หมดแล้วมาเจ้าแทงปลาไหลแม่
นี่ครับผลงาน โอ
จับ้แล้ว
ย นี่ปลาช่อน ช่อนปลาดุกปลาหมอ อ่า เออ ตัวใหญ่สุดหรือยัง
เยสุด
อย่าไปฆ่ามัน
จะไปหักมันเขาก็ขังไป
นี่กินมาทัน ใหญ่หลงมายังไงนี่ครับตัวเบลเลอร์เบล่า นี่โอ้
ไปเอาหันมาหันนายมตาพ่อปะเก่ง
ปลาชคอ